วาฟเฟิลเยอรมันจ้า ชอบแบบไหนก็ตามใจเลยจ้าโรยน้ำตาล ทาช็อกโกแลต ทาแยม กินกับวิปปิ้งครีมหรือจะ กินกับไอติมวานิลาเนาะจ้ะเนาะอร่อยจ้ะ ลองทำกันดู เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันจ้า สวัสดีจ้า มาทำขนมวัฟเฟิลกันจ้า ทำง่ายๆจากคนเยอรมันชอบกินมากจ้ะ นี่ส่วนผสมของเรามี เดี๋ยวฉันจะเขียนไว้ให้ใต้คลิปเนาะจ้ะเนาะว่าใส่เท่าไรจ้ะ ก็มีแป้งสาลีอเนกประสงค์ ผงฟู ผิวมะนาว น้ำตาลวานิลา น้ำตาล เนย ไข่ เกลือ แล้วก็มีนมจ้ะ ก่อนอื่นเราก็แยกไข่ก่อนจ้ะ แยกไข่ขาวไข่แดงจ้ะ แล้วก็เอา ผงฟูผสมกับแป้งไว้จ้ะ เนาะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยจ้ะ เอาผงฟูใส่ในแป้งจ้ะ แล้วก็ผสมกันไว้จ้ะ ใช้แป้งเบอร์ เบอร์สี่ศูนย์ห้าหรือเบอร์ห้าห้าศูนย์ก็ได้จ้ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ จ้ะ ผสมเสร็จวางไว้พักไว้ก่อนจ้ะ แล้วก็ แยกไข่จ้ะ แยกไข่ขาวไข่แดงออก ไข่เบอร์ เอ็ม จ้ะ ไข่เปลือกบางๆนะ โอ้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  มีไข่แดงติดไปหน่อยหนึ่งจ้ะ ไข่แตก เดี๋ยวเอาออก ไข่ขาว ใส่เกลือหน่อยจ้ะ แล้วก็ผสม ใส่น้ำตาลสักครึ่งหนึ่งจ้ะ ผสมไปเรื่อยๆ ใส่ไปเรื่อยๆจ้ะ น้ำตาลจ้ะ ได้แล้วจ้ะ นี่ ตีเสร็จก็พักไว้จ้ะ นะ พักไว้ มาตี เนยจ้ะ เนย กับน้ำตาลจ้ะ ระวังน้ำตาลกระเด็นจ้ะ ไอ้ เนยเราบางที มันแข็งจ้ะเราต้อง เอาวางไว้ให้มัน นุ่มก่อนค่อยตีเนาะจ้ะเนาะนี่แข็งหน่อยหนึ่ง โอ้กระเด็น แล้วก็ ใส่ไข่ลงไปจากไข่แดงจ้ะ ผิวมะนาวจ้ะ น้ำตาลวานิลาจ้ะ ต่อผสม ใส่นมกับแป้งลงไปทีละนิดจ้ะค่อยๆเทลงผัดกันไปเรื่อยจ้ะ จ้ะ เสร็จแล้วเราก็เอาไข่ขาว มาเทผสมจ้ะ ผสมกัน ใช้ ใช้ช้อนหรือใช้ไม้พายผสมจ้ะไม่ต้องใช้เครื่องจ้ะ ใช้ไม้พายผสมจ้ะ ห้ามใช้เครื่องจ้ะ ระหว่างที่เราผสมเนี่ยเราก็เปิดเครื่องไว้เลยจ้ะเครื่อง
In einer Stunde wirst du abgeholt, ne?
เนี่ย เห็นไหมเนี่ย มันก็จะเหลวพอ เทได้จ้ะ ตอนที่เรา ผสมที่ยังไม่ได้ใส่ไข่ขาวมันก็จะเหนียวๆสักหน่อยเนาะ นี่ อ่า เดี๋ยวเราไปใส่เครื่องกันเลยจ้ะ
Machst du noch Kuchen? Ist der gleich fertig? Hä?
โอเค แล้วก็เอามาทำแผ่นเลยจ้ะเอามาใส่เครื่องเลยจ้ะ เดี๋ยวอันแรกอาจจะไม่สวยเพราะว่าเรายังกะไม่ถูกว่า <laughs> กี่กี่ช้อนจะเต็มเนาะ อ้าว ฉันเปิดเบอร์หกจ้ะ เปิดเบอร์หกไป เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะสวยหรือเปล่า ทุกทำทุกครั้งเลยอันแรกจะเป็นแบบนี้เนาะจ้ะเนาะเพราะเรายังกะไม่ได้จ้ะ อ้าวเดี๋ยวเราเอาเบอร์ห้าก็พอจ้ะ เบอร์ห้าหรือเบอร์สี่เนาะ เบอร์ห้าก็จะ นานหน่อยนึงเนาะสวยจ้ะนี่ดู <laughs> สวย อ่า โอเคทำสามแผ่นนี่แล้วฉันก็ จะไปธุระแล้วจ้ะนี่เดี๋ยวให้คุณสามีทำต่อเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมาดูกันตอนเสร็จจ้ะว่า จะได้กี่แผ่นนะจ๊ะเนาะ ทำไม่ยากจ้าลองทำดูนี่ เนาะ ถ้าไม่อยากทำแบบฉันที่ต้องแยกไข่ก็คือใส่ไข่ผสมไปเลยเนาะจะง่ายจ้ะ นี่จ้ะ ลองทำดูจ้ะขอบคุณหลายๆจะมาชมคลิปเนาะจ้ะเนาะชอบก็กดชอบ กดติดตามให้ด้วยจ้า เราเจอกันคลิปต่อไปจ้ะ สวัสดีจ้า